ครับสวัสดีครับท่านครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านธาตุซบแวนนะฮะ วันนี้จะพาท่านเดินชมตลาดสักหน่อยนะครับก็คือตลาด ไทลื้อนะฮะที่บ้านธาตุนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านธาตุซบแวนนะครับอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาครับ ก็ตลาดนี้เดิมก็เป็นตลาด เก่าแก่ดั้งเดิมนะฮะเดิมจะเป็นสภาพจะเป็นแบบ มุ้งเป็นเพิงมุ้ง หญ้าคานะมุ้งสังกะสีนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาตลาดแห่งนี้นะฮะ ถาวรยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ตั้งอยู่ตรงแยกนะครับ ที่บ้านธาตุซบแวนนะครับ ตอนนี้ก็จะไปวัดยวนวัดพระธาตุซบแวนนะฮะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น ทางที่จะไป สถานีตำรวจภูธรเชียงคำไปที่ว่าการไปโรงพยาบาลนะฮะ เราไปวัดดอนชัยนะครับ ก็ วันนี้จะพาชมตลาดสักน้อยนะครับ เพราะว่าตลาดนี้ก็อาจจะ ช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผู้คนเป็น เก็บเนื้อเก็บตัวกันนะครับเนื่องจากภัยโควิด -19 นะครับการระบาดอยู่นะฮะแต่ว่า ก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็ เอาผักเอาผลไม้ มาขายนะครับเนาะ
อยู่เจ้า
ครับ ช่วงนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะฮะอาจจะเจ้าอยู่นะฮะของแม่ค้าคนอาจจะยังมาเตือนนะครับ แต่ก็พอชมได้นะครับว่าเป็นมีอย่างของขายของนะ <laughs> อุ้ยซื้ออย่างเนี้ย
แม่ซื้อ
อ๋อสปาสเปด
ป้าสเปด
ปุ๊บเขาก็มาเห็นนะ
ไปเต็ดแล้วก็
เห็นอันผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งนะครับเป็นของบ้านๆ
เจ้าน้ำอ้อยเจ้า
เป็นน้ำอ้อยนะ
ไม่กะทิเจ้า
เป็นน้ำอ้อยกะทิ
เจ้า
น้ำอ้อยกะทิก็ของ พี่น้องไทยลื้อแท้ๆเลยนะครับ
เจ้าของบ้านหมดแล้วเจ้านี่
เปิ้ นจะกินกันนะครับน้ำอ้อยกะทิ
เจ้า
ถุงเท่าไรแม่
ถุง10 บาทเจ้า
ถุง10 บาท
อันนี้ 20 บาท
อัน3 บาท นะครับ ก็ผักก็ตามฤดูกาลเนาะ
เจ้าผักปลูกเอง
ผักบุ้งผักชีต้นหอม ผักกาดจ้อน อันนี้จะเป็นนั้น อย่างก็เนี่ยส้มปล่อย
เจ้านี่ส้มปล่อยเจ้าผักสวนครัวเจ้า
ผักสวนครัวส้มปล่อยนี่ใส่ต้มปลาต้มอย่างนี้เนาะ
เจ้า
บะเขือเทศ นะครับ ของแม่ก็อยู่บ้านนี่แหละครับ
เจ้าอยู่บ้านใหม่พุ่นเจ้า
ว่าหน่อยล่ะ ครับ ก็ ตอนนี้ก็ยัง บักคึกคักเตือนนะครับพอยังเจ้าอยู่นะฮะ เอาเข้าไปชมกันด้านในก่อนสักน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วย ปลาส้ม เนาะ เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะถาวรมั่นคงนะครับเนาะ เพราะว่าพัฒนา หนักขึ้นนะฮะ
ใจดีค่ะ น่ารักค่ะ ใครฝากสั่งวะ ปุ๋ยใส่ให้50 บาทเขาฝากซื้อ เขาฝากซื้อสองไส้เลย ไปค่ะหนูพี่ตัวก็มาหนูไปที่อื่นค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขนม ข้าวต้มกะทิ อ๋อ ข้าวต้มนะครับ ขนมของแข็ง เยอะอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทูเนาะ อันนี้50 บาท 40โอ้ตัวจะใหญ่จะใหญ่เนาะ เข่งละ35 บาทสั่งเข่ง100นะครับ ยังไม่ได้เอาสตางค์มาตัวเดียวปิ๊กมาซื้อนะครับปลาทูนะฮะ ไก่เมือง ตัวละ100นะครับไก่พื้นเมืองไก่เมืองบ้านเฮานะฮะ ครับ นี่ก็ขายเบอร์เกอร์ส้ม ขายพริก นะฮะ อันนี้อย่างน้อยอย่างเนี้ย
หน่อไผ่ตรง
หน่อไผ่ตรงดองกะ
ดอง
หน่อไผ่ตรง
ถุงละ10 บาท
ดองถึง10 บาทนะฮะ
ไผ่ตรง
ครับ
ถุงละ10อันนี้คือส้มเล็ก
นี่มะเขือส้มนะฮะ
ส้มเล็กคือส้มใหญ่มีหมดนะ
ตอนนี้เมก้าก็กำลังทยอยมานะครับ เห็นสักกามนะครับก็จะมี พ่อค้าเมก้ามาขายของกันแน่นหนานะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังว่างๆห่างๆอยู่ เพราะว่ายังเจ้าอยู่นะครับ โอเคนะครับผมเดินมาทางนี้นะฮะ มาตรงนี้สักน้อย นี่กำลังใส่ผักอยู่เนาะ ผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาว ตอนนี้ก็
กันเลย
จับจ่ายซื้อของกันนะครับเนาะ
เจ้า
ไปย่างกินกันบ้าน นี่ก็เป็นผักกาดผักสลัด
พี่แจมพานี่แหมบ้านก่อน
ผักสลัดนะฮะ ตอนนี้กำลังแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอยู่นะฮะ มันอาจจะย้อนแสงน้อยนะ ตลาดบ้านธาตุนี่เป็นตลาด ค่อนข้างจะเป็นตลาด กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการเนาะ ครูบาอาจารย์พยาบาลกัน นะฮะ แล้วก็ประชาชนทั่วไป นะครับ มาซื้อมาหากันที่นี้นะครับ ตอนนี้แม่กำลัง จัดมะเขืออยู่ มะเขือยังแม่ เขือเป๊อกะ
นะเจ้า
เขือเมืองเขาเนี่ยเนาะ ก็10 บาทเนาะก็จะมี
บ้านเขาหมดอ่ะ
มะฮ้อยขมๆนะฮะ มีผักละผักชะอม นะครับ
เอาอะไร
มีมะเขือเทศมี ผักกูดหลายอย่างนะฮะเนาะ เป็นตลาดแบบบ้านๆเมืองๆเฮาเนาะ นะครับ
ของบ้านเราปลอดสารพิษ
ส่วนใหญ่ปลอดสารพิษโตย
ไม่มีอะไรอ่ะ
ดูตรงนี้ก็ กล้วย แล้วก็อันนี้มันน้ำ
มานะ
มันน้ำบ้านเฮาห้องมันน้ำนี่ผักอย่างแม่
นี่ผักสลิดเจ้า
ผักอย่างก็
ผักสลิดแกง
ผักสลิด
ใส่ปลาย่าง
ขมๆนั่นกะ
มาโคมโคมนั่นจะผักแก้วนี่ผักแตงดา
อ๋อแกงใส่เอาใส่แกงกับปลาย่างแหละ
เจ้า อร่อย
แกงใส่ปลาย่างแซ่บ
ของเมือง
ๆมาดูตรงนี้สักหน่อย โอ้อันนี้กำลังผักนอกเนาะ
เจ้าข้างนอก
<laughs> ผักนอกแกงใส่กับอัน
กับหลับ
กับลาบก็ได้
เจ้า
กับน้ำพริกอ่องก็ได้กะหล่ำ
ไปนึ่ง
อันนึ่งกับน้ำพริก กับน้ำผักกับน้ำพริกห้าก็ได้ อันนี้เป็นนั้น อย่างก็เป็นห้อง
ผักทองอ่อนอันนี้ผักจีลาว
ผักชีลาว
เจ้า
อันนี้ยอดผักแก้ว
ผักแก้วผักแขกอันนี้ผัก
ผักละหรือผัก
นี่ผักตำลึงผักแขบ
แคบครับบ้านเฮา
อันนี้อยากผักปัง
นะฮะ ผักปังก็มีเนาะ
เจ้า
มาอุดหนุนกันได้ แต่อันนี้ค่อนข้างจะแปลกกว่าเปิ้นเนี่ย
ส้มก็มี
<laughs> ปัดมือไปตัว
ปัดมือไปตัว
เพราะว่า มันแม่มันติดมาอยู่ เป็นไข่มดส้ม
เจ้า
ไข่มดส้มนี่ไปซ่อเอาคนเดียวกันแม่
นั่นผักหวาน เจ้า เจ้าคนเดียว
ซ่อเอา <laughs> ขันมดส้ม
ถึงว่าส้มก็ครบ
<laughs> มดส้มครบ <laughs> เพิ่งแต่ไข่มดส้มมดส้มครบด้วยนะ ถ้าแกงใส่
ผักหวาน
ผักหวานก็สุดยอดเลยนะ
เจ้า
โอ้ มดส้มนะฮะ นี่เป็นไข่มดส้มนะครับพี่น้องครับ ไข่นี่ไข่ละเอียดหน่อยไข่น้อย
มันเงียบมันเงียบ
อันนี้ เป็นเป้งน้อย แกนใหญ่น้อย อันนี้
ผักหวาน
ผักหวาน อันนี้กำลังมีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่ อุดหนุนไข่มดส้ม
อันนี้ห่อผักหวาน
มีผักหวานขายตัว
2-30
โอเค เอาละเอาไปพอกันต้องพุ่นกันสักหน่อย ตอนนี้เป็นกำลังจะซื้อไข่มดส้มอยู่ ข้าวแคบ อาหารไทยลื้อ ข้าวแคบถุงละ25 บาทข้าวขวบถุงละ10น้ำหนังถุงละ22 บาทโอ้นะฮะ อาหารไทยลื้ออาหารเมืองบ้านเฮาเนาะ ของพี่น้องไทยลื้อนะฮะ อันนี้ก็ แบ่งเป็นพูนเป็นพูนละ จานตัวไหนนี่20 บาท
มนุน20 บาทพักขวบพักหนึ่ง10
มนุน
บาทเจ้าพักบาทตา
มนุนนี่ มนุนนี่20 บาทอันนี้ผัก
พักหนึ่ง
หนึ่ง10 บาทเนาะ ครับ ราคาแบบกันเองแบบบ้านๆเขา มีขนมวาฟเฟิลด้วย
10 บาท20 บาทเจ้าบุฟเฟ่
20 บาท ก็มาที่นี่นะครับก็ได้กินหลายอย่างนะฮะทั้งขนม ทั้งผักสวนครัวอาหารการกินต่างๆนะครับ มาได้เลยนะฮะเปิด ในช่วงตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป ไปจะถึงค่ำพุ่นเนาะ ครับอันนี้ปลาแอลกาดบ้านเฮานะครับ กาดบ้านธาตุ ตลาดไทยลื้อ นี่จะไปเข็นขายหมูสดนะครับ เอาละครับพาท่านชมตลาดสด กาดบ้านธาตุ พี่น้องกาดของพี่น้องไทยลื้อนะฮะก็เอก่อนนะครับ เดี๋ยวปะกันมาครับ วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องภาคเหนือตอนบนเฮา